สวัสดีค่ะ มาพบกันกับอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดง แล้วก็แอดมินเซียนยันแจนคนนี้คนเดิมในช่องเด็กเก็บบอลช่องนี้นะคะ ก็ก่อนจะไปฟังข่าวกัน ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ และสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้น เราก็ไปอัปเดตข่าวพร้อมๆกันได้เลยจ้า เริ่มต้นกันที่บทสัมภาษณ์ของน้ามูก่อนเลยนะคะ น้ามูเขาได้ออกมาเปิดเผยนะคะว่าการย้ายทีมไปเล่นในซาอุของโรนัลโดเนี่ยมันอาจจะส่งผลให้ในหลังจากนี้ เขาอาจจะย้ายทีมตามไปนะคะ ก็สำหรับโชเซ่ มูรินโญ่เมื่อคืนที่ผ่านมาก็ได้ออกมายืนยันนะคะว่าในก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีทีมทีมหนึ่งในซาอุดิอาระเบียได้ยื่นข้อเสนอเพื่อที่จะขอดึงตัวเขาไปคุมทีมนะคะด้วยข้อเสนอที่ยิ่งใหญ่และบ้าบอที่สุด อันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของน้ามูเองเลยนะ ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์การคุมทีมนะคะทำให้ในตอนนั้นเนี่ยน้ามูก็ค่อนข้างที่จะหวั่นไหว แต่อย่างไรก็ตามโชเซ่ มูรินโญ่ก็ยังไม่เชื่อมั่นในลีกซาอุนะคะทำให้ในตอนนั้นเนี่ยปฏิเสธไปก่อน แต่ประเด็นก็คือหลังจากที่รู้ข่าวว่าคริสเตียโนโรนัลโดย้ายไปเล่นที่ซาอุ โชเซ่ มูรินโญ่เขาก็เปลี่ยนใจนะคะ และคิดว่าถ้าหากในหลังจากนี้มีการยื่นข้อเสนอเข้ามาอีกที ก็มีความเป็นไปได้ที่เขาจะตัดสินใจย้ายไปคุมทีมที่นั่นนะคะ น้ามูเขาก็พูดเอาไว้ประมาณนี้ ก็ไม่แปลกนะคะ การที่พี่โดย้ายไปเปิดตลาดที่นั่นเนี่ย มันก็ทำให้นักเตะหรือว่าผู้จัดการทีมหลายๆคนกล้าที่จะไปร่วมลีกที่นั่นนะคะ เพราะพี่โดก็เป็นซุปเปอร์สตาร์ที่มีความโด่งดังเป็นอย่างสูง ถ้าหากผิดพลาดเรื่องเงิน หรือโดนเอาเปรียบอะไรก็ตามเนี่ย ยังไงมันจะต้องเป็นข่าวดัง แล้วประเทศซาอุก็จะดูแย่ไปในทันทีนะ แต่ที่เห็นก็คือเงินก็เข้าตรงบัญชีเป๊ะๆนะคะทำให้ในช่วงตลาดที่ผ่านมา ก็เลยมีนักเตะหลายๆคนเนี่ยเดินทางไปที่นั่นนะคะ ซึ่งก็รวมถึงผู้จัดการทีมหลายๆคนด้วยนะ ทีนี้เรามาต่อกันที่บทวิเคราะห์ของแกรมซูเนสกันหน่อยดีกว่านะคะ เพราะล่าสุดทางแกรมซูเนสก็ได้ออกมาวิเคราะห์นะคะว่าควรที่จะมีการคัดเลือกอดีตผู้เล่นของแต่ละทีมเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการตัดสิน VAR ในแต่ละเกมน่าจะดีขึ้นนะคะ ก็สำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษในซีซั่นนี้ต้องบอกว่ามันมีปัญหาวุ่นวายหลายต่อหลายครั้งเกี่ยวกับการตัดสินของกรรมการนะ รวมถึง VAR ด้วย ซึ่งเมื่อคืนค่ะทางแกมซูเนสอดีตนักเตะเก่าของลิเวอร์พูลเขาได้ออกมาแนะนำนะคะว่ามันมีทางแก้อยู่นะเกี่ยวกับเรื่องการตัดสินที่ผิดพลาดเนี่ยก็คือลองเอาอดีตนักเตะของผู้เล่นแต่ละทีมเนี่ยลองเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการตัดสิน VAR ดูสิ โดยแกรมซูเนสเขาเนี่ยบอกประมาณว่าผมคิดว่าผมมีทางออกสำหรับการตัดสิน VAR นะ เราควรที่จะดึงเอาอดีตนักเตะของแต่ละทีมเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการตัดสิน หลักๆมันก็คือเราจะได้มีความเป็นกลางให้มากที่สุด และแน่นอนพวกเขาจะได้มีมุมมองของนักเตะที่แตกต่างกับกรรมการ ซึ่งผมคิดว่านี่คือประโยชน์ที่พวกเขาจะได้รับ การตัดสินของ VAR ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดขึ้นจากข้อผิดพลาดของตัวกรรมการเอง และมันเป็นเรื่องที่น่าอับอาย มันแสดงให้เห็นว่าพวกเขายังไม่มีความรู้มากมายนัก เกี่ยวกับเกมการแข่งขัน กรรมการพวกเขาเพียงแค่อ่านตามหนังสือ และกฎที่มันถูกตั้งเข้ามา แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่าในความเป็นจริงมันมีอะไรที่มากกว่านั้น ผมจะยกตัวอย่างเกมสัปดาห์แรกที่ปีศาจแดงพบกับวูฟแฮมตันหน่อยละกัน จริงๆเกมนี้อังเดโอนาน่าควรที่จะโดนใบแดงนะ แล้วก็รวมถึงเกมที่อเล็กซิสแม็กอลิเตอร์โดนไล่ออกในเกมที่พบกับบอร์นมัธด้วย จริงๆจังหวะนั้นแม็กอลิเตอร์ไม่ควรจะได้ใบแดง เกมซูเนสก็บอกเอาไว้ประมาณนี้นะคะ โอ้โห เกมซูเนสนี่ยกตัวอย่างเหมือนจะเข้าข้างตัวเองเลยนะเนี่ย เอาเป็นเกมที่ปีศาจแดงควรจะโดนไล่ออก แล้วเอาเกมที่ปีศาจแดงไม่ควรโดนไล่ออกมาพูดเนี่ยนะ ทีนี้มาต่อกันที่เรื่องของเจดอนซานโชกันต่อเลยนะคะ เพราะมีการเปิดเผยว่าปีศาจแดงพร้อมมากๆเลยนะคะ ที่จะปล่อยเจดอนซานโชออกจากทีม และถ้าทีมไหนไม่พร้อมเรื่องเงินเนี่ย ทางปีศาจแดงก็จะช่วยจ่ายในระดับ 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ด้วย ก็สำหรับข่าวนี้ต้องบอกว่ามันเกี่ยวข้องกับข่าวลือที่ออกมาเมื่อคืนนะคะ ที่ยูเวนตุสเนี่ยอยากที่จะยืมเจดอนซานโชไปใช้งาน แต่พวกเขาก็อยากจะให้ปีศาจแดงช่วยจ่ายเงินเป็นเงินจำนวนหนึ่งนะ ซึ่งแอดมินก็บ่นไปแล้วนะคะว่าจริงๆถ้ายูเว่ไม่พร้อมแล้วจะขอยืมเจดอนซานโชทำไมอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ประเด็นก็คือล่าสุดเนี่ยมันมีสื่ออย่าง Daily Mail ได้ออกมาเปิดเผยว่าเป็นทางปีศาจแดงนี่แหละที่พร้อมจะช่วยค่าเหนื่อยกับทีมที่อยากจะยืมเจดอนซานโชไปใช้งานซะอย่างนั้น โดยทางสื่ออ้างว่าปีศาจแดงพร้อมจ่ายค่าเหนื่อยช่วยกับทีมที่อยากจะดึงซานโชไปใช้งานในเดือนมกราคมนี้ทันที 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ เพราะอย่างน้อยๆก็จะทำให้ทีมเนี่ยไม่ต้องปวดหัวกับพฤติกรรมของเขานะคะ เพราะปัจจุบันนี้เจดอนซานโชรับค่าเหนื่อยอยู่ในระดับ 350,000 ปอนด์ นี่เป็นปัญหาใหญ่ๆที่ทำให้แต่ละทีมเนี่ยไม่กล้าที่จะดึงเจดอนซานโชเข้าร่วมทีมเพราะค่าเหนื่อยแพงเกิน แต่ถ้าหากปีศาจแดงช่วยเหลือค่าเหนื่อยเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ว่าในตลาดนี้ซานโชจะกลายเป็นแข้งเนื้อหอม แล้วก็มีทีมหลายๆทีมเนี่ยให้ความสนใจ ไม่ว่าจะเป็นยูเวนตุสที่มีข่าวเมื่อวาน หรือว่าจะเป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่เคยมีข่าวในก่อนหน้านี้ โอ้โห มาอีกแล้วนะคะ ข่าวปีศาจแดงใจป้ำเนี่ย จริงๆเนื้อหาข่าวเนี่ยเหมือนจะดูเวอร์วังเกินจริงมากนะ ว่าปีศาจแดงจะช่วยจ่ายค่าเหนื่อย มันจะเป็นไปได้หรอ แต่เอาตรงๆนะ ปีศาจแดงก็เคยทำมาแล้วนะคะ จากกรณีของอเล็กซิสซานเชส ปีศาจแดงเคยเป็นคนแบกรับค่าเหนื่อย ตอนที่ซานเชสเนี่ยถูกอินเตอร์มิลานยืมตัว แถมตอนที่ขายซานเชสออกไปให้อินเตอร์เนี่ยมีการแถมเงินจำนวนหนึ่งให้ไปด้วยนะคะ เรียกได้ว่าอยากจะให้ออกจากสโมสรให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะ ก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้มันจะเกิดขึ้นกับเจดอนซานโชอีกหรือเปล่านะคะ ทีนี้เรามาต่อกันที่บทวิเคราะห์ของแกรี่เนวิลกันต่อเลยนะคะ เพราะแกรี่เนวิลได้ออกมาวิเคราะห์ว่าระหว่างเชลซีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยน่าจะเป็นเชลซีที่สามารถจะชิงจบเข้า top 4 ได้มากกว่าที่จะเป็นแมนยูไนเต็ด ก็สำหรับในตอนนี้ทั้งแมนยูไนเต็ดแล้วก็เชลซีมีสถานการณ์ที่ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะ กลายเป็นทีมกลางตารางซะอย่างนั้น ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ ทางแกรี่เนวิลก็ได้มีการจัดพอดแคสต์ของตัวเอง แล้วก็พูดถึงการจบ top 4 ด้วยนะคะว่าระหว่างปีศาจแดงกับเชลซี ใครจะทำอันดับได้ดีกว่ากัน โดยทางแกรี่เนวิลเขาบอกว่าผู้รักษาประตูของปีศาจแดงเนี่ยยังมีปัญหาไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับทีมได้ นั่นคือปัญหาหลัก ถ้าผู้รักษาประตูของคุณไม่สามารถช่วยทีมได้เนี่ยนั่นแหละคือปัญหาใหญ่ ผมเคยเจอมาแล้วตอนอยู่กับแมนยูไนเต็ด เชลซีเนี่ยน่าจะมีความเป็นไปได้มากกว่าที่จะสามารถจบได้ในอันดับ top 4 ถ้าพวกเขาสามารถทำให้นักเตะทุกๆคนเนี่ยร่วมมือร่วมใจและไปต่อด้วยกันได้ อายุของนักเตะเชลซีมีแต่น้อยๆทั้งนั้นเลยนะ ซึ่งนี่แหละเป็นจุดเด่นที่อาจจะทำให้ทางสโมสรเชลซีน่าจะมีแรงฮึดในช่วงสุดท้ายและแซงขึ้นไปจบในอันดับ top 4 ได้ แต่สำหรับปีศาจแดงผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ยากนะ แกรี่เนวิลก็วิเคราะห์เอาไว้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาปิดท้ายกับข่าวการเสริมทีมหน่อยดีกว่านะคะ เพราะมีการเปิดเผยว่าเอริกเทนฮากต้องการที่จะดึงตัว2วันเดอร์คิดเข้าร่วมทีมนะคะ เพราะมันเป็นคำแนะนำของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนะ ก็สำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาสื่ออย่างเดอะมิเรอร์ได้มีการเปิดเผยว่าทางแมนยูไนเต็ดเนี่ยกำลังให้ความสนใจ2แข้งดาวรุ่งชาวบราซิลนะคะ คนแรกก็คือหลุยส์ กีเยเม่กองกลางของสโมสรพาลไมรัส แล้วก็ลอรันปีกของฟลาเมงโกนะคะ ซึ่งทั้งคู่นั้นเป็นนักเตะที่ติดทีมชาติมาโดยตลอดนะ ไม่ว่าจะเป็นชุด U17 ปี U20 ปี หรือกระทั่งทีมชุดใหญ่ในยุคปัจจุบันก็ติดนะคะ ทำให้ถูกพูดถึงเป็นวงกว้างเป็นอย่างมากในประเทศบราซิล แล้วมันก็เลยกลายเป็นว่ามีทีมหลายๆทีมเนี่ยให้ความสนใจ และหนึ่งในนั้นก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วย โดยสื่ออ้างว่าทางเอริกเทนฮากให้ความสนใจ2แข้งนี้เป็นพิเศษ แล้วก็มากกว่าสโมสรอื่นๆ แถมได้มีการลงรายละเอียดเอาไว้ด้วยนะคะว่าหลักๆเนี่ยเอริกเทนฮากน่าจะทำตามคำแนะนำของท่านเซอร์ ที่เคยพูดเอาไว้ตั้งแต่ปี 2012 นู่นเลยนะคะว่าเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเนี่ยเขาอยากจะให้ทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยพยายามไปสอดส่องแข้งของสโมสรในอเมริกาใต้ดูบ้าง เพราะที่นั่นมีนักเตะที่มีความสามารถสูงเยอะแยะเต็มไปหมด โดยท่านเซอร์เนี่ยตอนที่คุมปีศาจแดงก็มีการดึงแข้งอเมริกาใต้เข้ามาหลายคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟาบิโอ แล้วก็ราฟาเอลดาซิวา 2แข้งคู่แฝดนะคะ หรือว่าจะเป็นอันโตนิโอวาเลนเซีย แล้วก็ชิชาริโตอะไรประมาณนี้ โดยท่านเซอร์เนี่ยเขาให้เหตุผลประมาณว่านักเตะในอเมริกาใต้เนี่ยเป็นนักเตะที่มีศักยภาพสูง แถมหลายๆคนก็รักในการเล่นฟุตบอล แล้วก็พร้อมที่จะทุ่มเทให้กับทีม ท่านเซอร์ก็เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้ ซึ่งทางสื่อก็ได้อ้างว่าการที่เอริกเทนฮากให้ความสนใจกับ2แข้งอะคาเดมี่เนี่ย มันก็น่าจะเป็นเพราะเทนฮากได้เคยไปอ่านบทสัมภาษณ์ของท่านเซอร์นะคะ ก็ไม่รู้นะตอนที่แอดมินอ่านหัวข้อข่าวเนี่ย แอดมินก็เข้าใจว่าท่านเซอร์แนะนำนะคะ แต่พอเข้ามาอ่านในเนื้อหาข่าว ก็กลายเป็นว่ามันเป็นบทสัมภาษณ์ของท่านเซอร์ ที่เคยพูดไว้ตั้งแต่ปี 2012 นู่นนะคะ ทางสื่อนี่ก็เนาะ ช่างเอามาโยงกันได้นะสำหรับไอ้ข่าวอะไรแบบนี้เนี่ย ก็ผ่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงในรอบเช้านี้ ก่อนจะจากกันไปขอย้ำอีกทีนึงนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็รบกวนกดไลค์กันคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดหน่อยนะคะ ส่วนสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของแอดละ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ